นั่นแน่ เตรียมตัวกดบัตรกันอยู่ใช่ไหมคะทุกคน ได้จ้ะ คลิปนี้พี่รี่จะมาแชร์ประสบการณ์การกดบัตรนะคะ วิธีการกด ก่อนกดควรทำอะไร วันกดบัตรต้องทำยังไงนะคะ อย่างละเอียดเลยแหละ แล้วก็ท้ายคลิปจะมีการบอกว่าหลังกดแล้วน่ะ ต้องดูอะไรบ้าง แล้วก็จะแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆในการไปคอนนะคะ ไปดูกันเลยจ้า Blink ค่ะ Blink น้องใหม่เข้า Blink ค่ะ อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะคะ คอมเมนต์ข้างใต้ด้วยค่ะ สาวก Blink นะคะ แล้วเราไปกดบัตรกันให้ได้ และไปคอนกัน เจ็ดแปด มกราคม สองพันยี่สิบสาม จ้า ไปจ้า สู้สู้สู้ศึกษาผังที่นั่งค่ะ ศึกษาให้ดีนะคะทุกคน จะเอาราคาเท่าไหร่ จะเอาโซนไหนนะคะ ถ้าแบ่งกับเพื่อนในการจอง แบ่งหน้าที่กันค่ะ ใครซ้ายใครขวา ชั้น เอส จี เธอ เอส เอช เธอ L เธอ M ถ้า option หนึ่งไม่ได้ option สอง ได้ไหม สองพัน หมดแล้วเธอ ไป สามพันห้าร้อย ไหวไหม คุยกับเพื่อนให้รู้เรื่องก่อนนะ เพราะว่าวันที่จองอ่ะ ทุกคนจะเครียดมาก ทุกคนจะลุ้นมาก เราต้องคุยกันก่อนนะจ๊ะ อืมเอาละค่ะ วันนี้ที่รอคอยนะคะ ทุกคนอยากจะกดไปกันแล้วไปค่ะ Thaiticket major ดอท คอม ค่ะ หน้าแรกนะคะ เข้าสู่หน้าหลักไปเลยจ้า สีแดงจ้า ไปจ้ะ ไปหางานคอนนะคะ ควรที่จะ standby ก่อนเวลาที่เขาให้กดประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเลยนะคะ บอกเลย ถ้าคอนไหนที่แบบมัน peak ๆเนี่ย คุณจะแบบรน ไม่อยากจะให้รนนะคะ เอาล่ะ สมมุติว่าวันนี้กดคอนของเสียไปก่อนก็ได้ ไอ้ยะ ไปจ้ะ กดนะคะ เลือกรอบการแสดง เลือกให้ดีนะฮะ กดที่นั่งว่างค่ะ จะกดตรงนี้เพื่อดูโซนที่คุณเลือกกันไว้แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้ารู้อยู่แล้วจำได้อยู่แล้วว่าชั้น บี สาม จ้ะ กดไปเลยตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะลิงก์ไปให้เห็นไหม คุณคะ ถ้าคุณเข้ามาแล้วเห็นที่นั่งว่างมันคือความสวยงามตอนกดบัตรบอกเลยนะ ดิฉัน พี่ลี่เนี่ย ดูมาหลายคนแล้วพี่ลี่แบบ อื้อ ถ้าเห็นอย่างนี้คือดีใจ คือกดได้เลย แต่สมมติว่า อ่ะ สมมตินะคะ สมมติ สมมติว่าตรงนี้มันเต็ม ก็คือย้อนกลับไปเลือกส่วนอื่นนะคะ จะกดบนแผงสีๆแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ ไม่มีใครว่าเอานะคะ บี สาม นะคะ อย่างนี้ได้ค่ะ อืม นะคะ ก็อาจจะต้องกดกลับไปกลับมาหลายรอบ ในวันที่กดจริงในช่วงที่พีคๆในบางคอน ยี่สิบ นาทีแรกก็หมดแล้วนะคะบัตร อันนี้ต้องบอกไว้ให้ เอ่อ เป็นการแชร์ละกัน อยากจะแบบว่าให้เตรียมใจกันด้วย สู้ก็สู้ เตรียมใจก็เตรียมนะ ทุกคนนะ อ่ะ ไป สมมติว่าเราเอาโซนนี้ละ ฉันจะได้ราคาที่ สามพันห้าร้อย บาท จำนวนหนึ่งที่นั่ง เลขที่นั่ง บี อี สามสิบหก กดยืนยัน เอาล่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ มันมีการให้เราเลือกว่าจะรับบัตรเองหรือส่งทางไปรษณีย์นะคะ กดไปค่ะ วิธีการชำระเงินนะคะ ใช้วิธีไหน กดแล้วต้องกดยอมรับข้อตกลงในการใช้บริการนะคะ ขวามือนี่ อ่า มาดูนิดนึง ราคาบัตร ค่าบริการ ยี่สิบ บาทต่อใบ ตัวนี้แล้วแต่เลยนะ ว่าจะเอาหรือเปล่านะจ๊ะ Ticket Protect ก็คือปกติแล้วถ้าไปไม่ได้ นี่เขาจะเขียนไว้เลย เจ็บป่วยเสียชีวิตความเสียหายต่อ นั่นนู่นนี่นะคะ ปกติแล้วก็จะไปได้ ก็เลยไม่เลือกนะคะ สองร้อยกว่าบาทนะคะ ยืนยันการสั่งซื้อจ้ะ อืม ไปค่ะ เข้าสู่กระบวนการทุกระดับประทับใจต่อนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ทุกคนค่ะ อยากจะย้ำนิดนึงนะคะ ถ้าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูขวาบนของหน้านะคะ กดไปที่ประวัติสั่งซื้อเลขหนึ่งนะคะ แล้วไปเลือกวันที่ในช่วงที่เราสั่งซื้อไป มันจะ list รายการมาให้หมดเลยอะค่ะ ว่าคุณนะสั่งและ confirm คอนที่คุณได้อะไรบ้างนะ ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะว่ามัน confirm ให้คุณหรือยัง บางคนมีปัญหา เดี๋ยวจะเสียใจทีหลังนะ เตือนแล้วนะ อย่าลืมนะคะ เช็คด้วย
การรีวิวจากคนที่อยู่ชั้นสามโซนเจ โอ้ยโคตรดีเลยพี่ เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ ทีมงานทุกคนนะ ขอบพระคุณมาก ทุกคนที่ช่วยคิด โคตรจะดีเลย แล้วก็ดึงศักยภาพแม่ง สิบหกคนนี่คือ ดิฉันกับเพื่อนๆที่รู้จักและไม่รู้จักอยู่ซ้ายอยู่ขวาในแถวนี้ รอบข้างนี่คือคุณคะ เราจับมือกันอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กรี๊ดให้สิบหกคนค่ะพี่ คือกรี๊ดแบบอย่างนี้จับมือด้วยกันคิดไปด้วยกันน่ะ โอ้ยเป็น เป็นรสชาติการดูโชว์ใหม่มาก อะไรวะคือการจับมือแล้วก็กรี๊ดไปด้วยกันแล้วก็แบบจะตายอะแต่ละคนคือแบบฉันจะตายหล่อมาก ยาดมต้องเข้านะคะหนึ่งคือพี่ควรจะมียาดมเข้า ดิฉันและเพื่อนมียาดมนะคะพกอยู่ใส่มาก็จริงแต่คือ ต้อง ต้องเขย่ามาแล้วก็สูดยาดมนิดนึงคือแบบ damage รุนแรง ชั้นสามเราทำอะไรรู้ไหม เวลาที่คุณพูดกับเรา เราพูดกับคุณเสมอ เราไม่มีเงียบ แทนคุณ คุณมันเลิศ คุณมันเจ๋ง คุณมันเก่ง เราคุยอย่างนี้ ทุกคนคือมือไม้ เสียงกรี๊ดคือเราคุยกับคุณตลอดเวลานะ ไม่ใช่แค่คุณแทนคุณคนเดียวนะคะคุณหนูคะสิบหกคนคะ เวลาคุณทักทาย เวลาคุณมี react เวลาคุณเศร้า เวลาคุณซึ้ง เราลองแล้วค่ะหนึ่ง เราลองแล้วค่ะ เราไปไกลค่ะคุณ ข้างๆคือสังคมชั้นสามจะชอบมาก ตะโกนใส่คนตลอดเวลา <laughs> มันตลกมากอ่ะ มันมีการแบบว่า รักคุณ อยากเป็นเมีย อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบทุกคนคือแบบคุยกันเองด้วย บางครั้งเราไม่ได้ยินคุณนะ เราคุยกันเอง <laughs> ขอบพระคุณมากจากใจชาวชั้นสาม จะสนับสนุนKinnPorscheตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ Bye love you.